หากระบะราคาดีๆไว้ขี่ใช่ไหมมาดูกับส้มได้เลย
เราคัดสรรรถที่ประกาศขายที่มีราคาเหมาะสม และวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของผู้ขายในเบื้องต้นให้คุณแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือ
ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
กระบะ Isuzu Dmax รถปี สองพันสี่ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้คือเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา รถพร้อมใช้งาน เครื่องดี เกียร์ดี คัสซีสวย แอร์เย็น แม็กสวย ภาษีปี หกแปด ครับ เล่มเอกสารครบ เท่านี้เลยครับ ก็โน้ตไว้ครับ จะสอบถามอะไรแล้วก็โทรไปขอวิดีโอคอลเจ้าของเขาดูครับ เราจะได้รู้ว่ามีรถจริงหรือไม่กันนะครับ แล้วก็ตรวจสอบรถและเล่มผ่านวิดีโอคอล จากนั้นค่อยตัดสินใจกันอีกทีหนึ่งว่าจะไปดูรถกันหรือไม่นะครับ ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่อำเภอชะอำ เพชรบุรีนะครับ ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนั้นสนใจก็แวะไปดูรถครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปได้เลยครับ กระบะนิสสัน Navara สองจุดห้า แอล อี รถปี สองพันสิบ ครับ เป็นแคปเปิดได้ เครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา หก สปีด ตัวถังสวย ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยน้ำท่วม ภายในสวยสะอาด เบาะหนัง กระจกไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์เย็นฉ่ำ จอ Android เจ็ด นิ้ว เชื่อมบลูทูธ พร้อมใช้ เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไม่พ่น ไม่ไอช่วงล่างแน่น เล่มพร้อมโอน ปีภาษีไม่ได้บอกครับ สอบถามหรือดูในเล่มกันดูนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันเลยครับ เพื่อจะรู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆของรถเป็นยังไง เล่มรายละเอียดในเล่มทุกหน้า ตรวจสอบดูให้ครบถ้วนครับ ค่อยไปดูรถตัวจริง ราคาเจ้าของเปิดไว้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ คันนี้ดูรถตรวจสอบรถแล้วเรียบร้อยเท่านั้นค่อยโอนเงินจ่ายตังค์ที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ กระบะ Toyota Tiger D โฟร์ ดี ปี สองพันสาม ครับ Common Rail เครื่องดี เกียร์ธรรมดา คัสซีสวย รถเดิมบางพร้อมใช้งาน เล่มชุดโอนครบ ภาษีขาดเกินนะครับ เจ้าของระบุไว้สนใจโทร ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้เลยครับ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันซะก่อนนะครับ ขอไม่ได้ข้ามไปก่อนไว้รอดูคันใหม่ครับ ขอได้ตรวจสอบรถและเล่มผ่านวิดีโอคอลแล้วค่อยไปดูรถครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ ห้าหมื่นแปดพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันเลยนะครับ รถอยู่จังหวัดสระบุรีครับ คันนี้ดูรถตรวจสอบรถแล้วเท่านั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ กระบะ Mitsubishi Strada รถปี สองพันสอง ครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาเข้านิ่มไม่เด้งไม่หลุด ระบบไฟฟ้าติดครบ หน้าปัดเรือนไมล์ขึ้นครบ พวงมาลัย power ระบบแอร์เย็นฉ่ำทั่วรถ วิทยุมีครบ ล้อแม็กขอบ สิบห้า ยางดอกหนา สี่ เส้น ยางนี่ต้องไปดูตัวจริงกันนะครับ ไปดูปีดอกไม่ได้บอกว่ายางจะยังใช้งานได้จริงนะครับแชสซีสวยทั้งเส้น บอดี้ รถสวยไม่มีผุ สีสันรอบคัน รถดูสวยภายในดูสะอาด กระบะมี liner ฝาท้ายเปิดปิดได้ สภาพพร้อมใช้ขับทางไกลได้แน่นอน ความร้อนนิ่งวิ่งยาวๆ ภาษีปี หกแปด ตุลาครับ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ไม่ว่าเจ้าของจะลงอะไรไว้สิ่งที่เราต้องทำคือตรวจสอบให้ดี ตรวจสอบให้ละเอียดกันนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นจะได้รู้ว่ามีจริงหรือไม่สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้เรียบร้อยค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท สนใจก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับคันนี้ ดูรถตรวจสอบรถแล้วเท่านั้นค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ นิสสัน Navara สองจุดห้า อี คันนี้เป็น NP300 นะครับ เป็นเจเนอเรชันที่ ห้า รถปี สองพันสิบห้า ครับ เป็นแคปเปิดได้ตัวสูงโรงงาน เครื่องดีเซล common rail สองจุดห้า วี จี เอส Turbo Inter โรงงาน เกียร์ธรรมดา หก สปีดครับ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี คัสซีสวยเดิมไม่ผุไม่ดาม สีสันตามสภาพไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม เบรก เอ บี เอส อี บี ดี สี่ ล้อ กุญแจ Immobilizer รีโมท เซ็นทรัลล็อก ล้อแม็กเดิมยางดี สี่ เส้นยางอะไหล่อุปกรณ์อยู่ครบ กระบะสวยมีแม็กไลเนอร์ แอร์เย็น เครื่องเสียงมีฟัง ภายในสะอาดกระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้าระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติ ภาษีปี หกแปด นะครับ คันนี้รถพร้อมใช้เล่มเอกสารพร้อมโอน ราคาที่ของเปิดไว้ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ขายเงินสดเท่านั้นครับ ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ ขอวิดีโอตรวจสอบรถและเอกสารพร้อมกันเล่มเรียบร้อยแล้วค่อยไปดูรถตัวจริงกันนะครับ รถคันนี้อยู่บางใหญ่นนทบุรีครับ ไปดูรถไปตรวจสอบรถให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ ในคลิปนี้เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Nissan Navara สองจุดห้า ที่เป็นเจเนเรชันที่สี่กันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในคลิปนี้จะมี Navara ทั้งที่เป็น Gen สี่ และก็เป็น Gen ห้า ครับ อัตราสิ้นเปลืองของ Gen ห้า จะดีกว่า Gen สี่ อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง กิโลลิตร แต่ผมจะบอกเฉพาะข้อมูลของรุ่นที่สี่ให้ฟังกันนะครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมืองจะอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง กิโลลิตรครับ นอกเมือง สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบสามจุดห้า กิโลลิตรครับ ท่านไหนมองหา นาวาร่าอยู่ก็ลองเก็บเอาข้อมูลพวกนี้ไปประกอบในการพิจารณาเลือกหรือตัดสินใจซื้อรถหรือไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ พร้อมกับทริคเทคนิคดีๆ อัตราสิ้นเปลืองและเรื่องอื่นๆที่จะนำเสนอให้ฟังกันครับ ถ้าชอบ ฝากแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรู้จักท่านรักท่านชอบพอกันด้วยนะครับ